น้ำใจของมาดามแป้งส่งต่อน้ำใจให้กับคนทั้งประเทศค่ะ สมฐานะจริงๆค่ะสำหรับนวลพรรณ ล่ำซำหรือที่เรียกกันก็คือมาดามแป้งนั่นเองนะคะล่าสุดเจ้าตัวได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อสังคมโดยจัดให้มีการประมูลของรักและของสะสมทั้งของที่เป็นของตัวเองเพื่อที่จะบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถนำไปใช้ต่ออีกทั้งยังเป็นทุนที่ได้รับจะนำไปมอบให้กับส่วนรวมเพื่อสาธารณประโยชน์บอกเลยว่าระหว่างเปิดตัวในการเป็นตัวอย่างอย่างเป็นทางการก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะทั้งยังมีนักข่าวเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการอย่างมากมายแฟชั่นศิลปินดาราและผู้คนที่มีหน้ามีตาในสังคมอื่นๆแน่นอนว่าได้รับกระแสตอบรับดีจริงๆค่ะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าเธอสามารถช่วยกันหาทุนได้มากกว่าแปดหลักไปๆหลังจากที่จบพิธีโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะทางทีมงานเนี่ยต้องขออนุโมทนาบุญกับมาดามแป้งและทีมงานด้วยค่ะ